มื้อนี้มีหนวดหมึกมาย่างครับ เขาเอิ้นว่าหนวดหมึกอิหยังเนาะนี่ หมึกทาโกะหรือหมึกหยังเนาะครับ นี่ก็ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วครับ ล้างน้ำเกลือได้ย่างครับ เอาล้างก่อนเด้อครับ ล้างแล้วว่าสิใส่แต่ซอสหอยซื่อนะครับ ซอสหอย สิใส่แต่ซอสหอยซื่อ ว่ามันสิอันนั้นบ่ สิหมักสิหยังมันก็ย้านบ่แซ่บ ใส่ซอสหอยเอา ปัญหานี่ของผัวนะครับ ปัญหานี่ซี่โครงย่าง แจ่มเบียร์เย็นๆ นะครับ ปัญหานี่ นี่ของผัว ของเมียนี่ ย่างหมึกให้เขาก่อน นี่ก็ เขาก็ตามด้วยย่างซี่โครงแซ่บๆ กินนำเบียร์ครับ ใส่พริกไทยนะ
แม่ข้อยลืมบอก
ใส่นี่ไปนะครับ ใส่ฮากผักชีลงไปจังนะครับ ตำแหลกเรียบร้อยแล้วก็มาใส่นำกันครับ เรียบร้อยนะครับ เอาหมักทิ้งแล้วก็ เดี๋ยวรอขึ้นย่างนะครับ หนวดหมึกย่างครับ ใกล้สุกแล้ว มืดแน่เด้อพี่น้อง มืดแน่ สุกแล้วครับ สุกแล้ว มืดแน่เด้อ ครับ ต่อไปก็ย่างซี่โครงนะครับ อันนั้นเนี่ยมืดแน่นะครับเนอะ อย่าว่ากันนะครับพี่น้อง มืดแน่ เอาเกลือ เอาเขียงบ่
เอา บ่เอาเรื่องใด เตรียมไปยัง
เอาไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมา ดับรถว่ะ ไป
อีเคเล่อยู่ไสวะ
โอ้ย รำคาญนี่มีขี้เหร่นี่แหละ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่ให้แม่บ้านเพิ่นหั่นเด้อครับ พ่อบ้านก็รู้สึกตึงๆ แล้วนะครับ แม่บ้านเพิ่นก็หั่นให้นะครับ กับข้าวบ้านๆ นะครับ ย่างกินง่ายๆ สองคนผัวเมีย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่นะครับ กดติดตามแหน่ เป็นหนุ่มโรงงาน ว่างๆ ก็หัดเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงยูทูบนะครับ กำลังใจแหน่เด้อ อันไหนก็ม่วน ม่วนบ่ม่วนก็คอมเมนต์มาโลดนะครับ ให้กำลังใจกันแหน่นะครับ อันนี้มีหมู ซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็มีปลาหมึก น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วก็พริกผงครับ พริกผงมะนาว มีกินนำผักนะครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อครับ